สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาปิดผมขาวให้กับลูกค้ากันนะคะ ช่วงโคนผมนะคะ ก็เติมแค่โคนเท่านั้นนะคะ ความยาวประมาณ สอง นิ้วนะคะ ผมขาวเนี่ยตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ คือเหลือแต่ช่วงท้ายทอยที่แบบยังมีผมดำค่อนข้างเยอะนะคะ นอกนั้นก็คือจะเป็นผมขาวสลับดำทั่วเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าต้องการเล็มปลายผมด้วย เอาออกประมาณ สอง นิ้วนะคะ ก็คือ หนึ่ง นิ้วชี้ของนุชนั่นเองนะคะ ประมาณนั้น เราก็ไปสระผมด้วยเปิดเกล็ดผมแล้วก็ไม่ต้องนวดนะคะ แล้วเราก็มา ตัดปลายผมออกก่อน แล้วก็เป่าผมแห้ง แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะลงสีนะคะ ลงสีแล้วก็ทิ้งระยะเวลาประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็พาลูกค้าไปที่เตียงสระนะคะ แล้วเราก็นวดสีอีกรอบหนึ่ง นวดสีที่โคนผมลงปลายผมนะคะ นวดข้อต่อไม่ให้สีมันมีรอยต่อให้มันสีสม่ำเสมอกันประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือจบงานเราก็ไดร์ผมเซตทรงให้กับลูกค้านะคะ ตัดเป็นแบบ layer นิดๆหน่อยๆ ไม่ได้สูงมากนะคะ เพราะว่าชีวิตประจำวันของลูกค้าคือมัดผมอย่างเดียวไม่ได้ปล่อยผมนะคะ เราก็จะมาเซตทรงให้แบบสะบัดสะบัดนิดๆหน่อยๆ แล้วคือลูกค้าเนี่ยเป็นคนผมตรงแต่ปลายเนี่ยไม่ได้ตรงปลายเนี่ยแบบสะบัดสะบัดนิดนึง เออ แล้วถ้าไดร์ไปสะบัดหรือว่าไดร์ม้วนได้มันก็จะสวยนะคะ ก็เสร็จงานก็คือผมเงาประมาณนี้เลยนะคะ อ่าทำงานประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งถึง สาม ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ที่ร้านรับลูกค้าโทรจองคิวเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ กรุณาจองคิวนะจ๊ะ ร้านหยุดทุกวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์เราเปิดแค่ตอนเช้าเท่านั้นปิดบ่ายโมงนะคะ ถ้าสนใจกรุณาจองคิวนะจ๊ะ เพราะว่าที่ร้านนี่คือ หมดคิวนัดลูกค้าแม่ค้าก็คือปิดร้านหนีเลยนะจ๊ะ ไม่มีเปิดร้านรอค่ะ ไม่ใช่แม่ค้าที่ต้องบอกว่าช่างค่ะ